โอเค Reyna ulti พอดี เหลือยัง
Skye bomb.
One enemy remaining.
Very good.
Nice.
Defuse.
Okay, you can defuse.
เออ defuse one.
Maybe AFK, maybe. Nice.
คำที่ว่า
Oh, no, no, you don't deserve my inventions.
คำที่ว่าคาจิโร่
My invention.
เช่นเลือดหน่อย
No, no, no.
Wind, show me where to go.
เช่นเลือดหน่อย
Wine.
เช่นเลือดหน่อย
Win. Show me where to go.
เช่น go เช่นเลือดหน่อยคาจิโร่
But I not เลือก you.
โอเคทุกคน
Placing sentry.
ulti พร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม
Alarm bot.
ไม่เคยเก็บรถ
พร้อมแล้วนี่หว่า
Placing swarm grenade.
โทษครับโทษครับ
ของตั้งนานแล้วอ่านแล้วด้วย
ไม่พร้อมแล้วเหรออยู่
Time to hunt.
อยู่ในช่องดึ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 ง
ช่องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ช่องผม
ดึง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 เดี๋ยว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 ค่อยกิ๊กหมา
Sorry, Jett.
หมามัน
ไม่หน่อย
หมาช่วยแล้วจ้าไป
Spike planted.
ฮะ
I've got your trail.
เพื่อนระยะไกล ไอ้เฮียนี่เลตาที่แล้วมัน
ใช่เหรอเอื้อช่างอีมาแจกครับ
Cutting through.
ตายแต่ด้าน
Fake teleport.
ๆหมอมันชุบปะวะ
Time to jump.
Turret out.
ระวังหมอนะ
Last player standing.
No, 125. Sorry.
ไม่ใช่คนละคน
<laughs> เมื่อกี้ไม่มีต้องมีคนเห็นละแม่เดินเป็น decoy ไปเลย
ดูจับ
เราก็ดู map ดิ
ดูแต่
ทีนั้นก็ไม่รู้ตัวกันร้อย
ดูจากน้องคุมคนเดิม
ครับที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงช่องไม่ได้ลงคลิปแล้วนะครับ
เขาว่าเขาเลิกทำแล้วครับผม
ใช่ใช่ใช่ทำแนวอื่นแทน
ข้ามอนิเมะ
Sentry.
ครับ ตามนั้น
Placing alarm bot. Placing
ถ้าใครจะดูซีรีส์อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Grenade.
ซีรีส์แล้วอะไม่ได้ดูช่องพี่เลย <laughs>
ไม่ที่ขึ้นคำซีรีส์เราบอกไป สวยคันจิโร่
โอ้ nice.
คำได้ว่าคันจิโร่ฉันเลือดน้อย
Spike planted.
ได้ไง
The bye the ball เดี๋ยวนี้ขอเงียบแป๊บนึง
ตอนนี้ขอเงียบแป๊บหนึ่ง
นี่
ไม่มีจริง
นี่ไงแตก
Fake teleport.
เบมไม่
Healing over here.
น้อยจับตายแบบนี้ไม่ได้นะบีม
Time to hunt. Hawk out.
ทุกอย่างมันเป็นสีเขียวไปหมด
เข้า safe ก่อนแล้วกัน
save เถอะ
ไปนะจิ้ว bye bye นะบีมเจอกัน
One enemy remaining.
โอเคแล้วก็ตัดตัวพิษได้ ไอ้ fuck
แต่อีฉันรอด
Who am I kidding?
อะไรนะตอนของ ฉัน
My knees are gonna kill after this.
นั่นแหละครับ เอ้ยเดี๋ยว เอ็งเห็นเลยแปลกๆไหมคุม
อืมอืมเลน่า06
<laughs> ดูแล้วเลย
มึงหยิบเลน่ามาเล่นเลน่าไม่เป็นเหรอเลน่า06
โดนลีออนด่าแล้ว
Placing swarm grenade.
ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
Alarm bot out.
โดนน้องด่าแล้ว
Time to hunt.
สกายบี
Hi, I'm pissed.
เคยแล้ว
<laughs> What the fuck
What the fuck
ผมมากับดวงครับ
ผมมาจากที่อะครับ
ครับ
เกลียดหมอว่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสกายเราเฉดแล้ว มันไปเอแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยแม่งมากูเล่นว่ะ
Short, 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 short A, short A, short A, short A.
โฮสโฮสโฮสอัมคำ
ไปโกยโกย
Time to jump. Dim beacon here.
Spike planted.
เจ็ด
Nice.
เอา
Nice.
what the fuck
Somebody defuse, somebody defuse, somebody defuse.
One enemy remaining.
Defuse one defuse one 07
กับโค้ดผมทับ TC ทับ TC ดิ
Spoil the party.
ทับ TC เอาคอนให้ผมไปใช้ดิ
Reloading.
ปืนไหน
ทับ TC ทับ TC
Good work.
I don't care if there are 5 of them or 50 of them.
Let's go
ก๊อปปี้ยังอ่ะ
กลับไม่ทัน
ทับ TC อ่ะอ๋อไม่เป็นไร Enter ทับ TC แล้วก๊อปโค้ดผมไปเล่น
ต่างไปคอเซฟแล้วกัน
save แล้วเพื่อนมีตังค์นะพี่
Uh,
คิดดีๆ
I
Girl out, would you?
เออซื้อก่อ ใหญ่บัดเดี๋ยว
I have my
นี้
to help me.
สวยขอบที่มาคันจิโร่
อันจิโร่มี5,000กูมี3,000เอ้ยกูมีอยู่
Time to hunt.
โอ้โห
พันกว่าโอ
เดี๋
้
Scout destroyed.
ยวเดี๋ยวคันจิโร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ้ยนี่มันแฮกนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ได้เรียบร้อยคันติโร่
ไอ้โดนหมาเด็ก
<laughs> โดนหมางับง่ำ
One enemy remaining.
<laughs>
Spike down B.
เดี๋ยว
Heal up, squad.
เดี๋ยวไวเปอร์
Cutting through.
Last player standing.
โว้ สวย Holy
I hate to say it, but probably best to play
มันตีนมากนะ
บอกว่าทีเดียวหายไปดิ ไอ้เหี้ยคันจิ
ตี
ไอ้เหี้ยคันจิโร่แม่งเอาเรื่อง ไอ้กี้มองไปปุ๊บมันเห็นไวเปอร์แวบๆอยู่ กำลังจะหัน เกมนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ทราบครับอาจจะเล่นกากเองผมไม่ทราบ
เดี๋ยวไว้เดินหน้า08
Found one.
หลังไปแล้วโดนแล้ว
โอ้
โอ้ยเชียไวเปอร์
Spike down B.
น่าดักขาคุณผู้ชม
ครับ
อย่าขาคำ
Need help.
อ้าวไม่
You will not kill my ally.
เรียบร้อยเรียบร้อยคันจิโร่กู
โอ้ชิวจะสด
I've got your
I'm quick to use.
เดี๋ยวเราค่อยขอริเวอร์
นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สบายนะคน
Last player standing.
จริง
Headshot.
Nice.
โอดิน สงสัยอยากเรียนแบบคาจิโร่อ่ะดิ
Placing alarm bot.
คาจิโร่บอกเกี่ยวอะไรกูอ่ะอ้าว
อืม
แปลกๆนั้นน่ากินใจ
Another fight? Clean slate.
เบ
Let's leave whatever happens in the past.
ขอริเวอร์หน่อยเบมเบมไอ้เบม
เอา save กันอ่ะพี่ก็ save ปืนหน่อยดิอาบายก็ได้ซื้อ Spectre
โหตังค์มี4,500เนี่ยนะ
หา buy ซื้อ Spectre ซื้อ Spectre ช่วยเพื่อนก่อน ซื้อ Ghost ให้หน่อย ได้ไหม
ก็ถูกมากเลย500
ไม่ถูกนะแพงนะ ปืนส้นตีนเนี่ย500ให้ magazine กูมาอยู่ 3-4 แม็ก ไอ้สัส
เดเสียงไวเปอร์
คุ้มยังไงวะเนี่ย
ไวเปอร์ไวเปอร์
Launching smoke.
Fall back fall back.
Let's go.
ฮ่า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 เอาสเปกเตอร์ขึ้นไปใช้เลย
โอ้ย-74 -88
โอดินจาเอาแล้วคาจิโร่เล่นเลยอ่ะ
ครับ
จัดนั่นแหละ
Grenade out.
ด้วยเหรอของคุณผู้ชม
ยิงเจ๊กเจ๊ก
คนเล่น
ดิเจ
Spike down B.
เฮ้ย
Last player standing.
ทันจิโร่ไหวไหมเนี่ย
Wait, really?
Nice.
โดนป้อมยิงเอียงของมึง
ป้อมแท็กหัว
Spike planted.
ป้อมแขกหัว what the fuck
เนี่ยมัน <laughs> 0 คิวอยู่น่ะ
ใคร
เรน่าน่ะ
เปิดอติเนี่ยนะ
เออ
โดนน้องด่าแล้ว
One enemy remaining.
ว้าว
เฮ้ยเกิน เออโอดินโอดิน
No nice
โอ้ my god โอ้ได้ใช่คิวจอย
ตีนตีนตี
Let's ruin their day.
ไม่มีตาเหรอเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ไงมึงเล่นมือซ้ายเนี่ยไม่เห็นไม่สัตว์ไม่แหงเลย
รีเวอร์ซะด้วยอ่ะไอ้เหี้ยสกายโดนยิงหัวตลอดเลย นั่นแหละครับคุณผู้ชม
Placing swarm grenade.
ครับ
อยากหาคำครับ
Placing sentry.
เอา
Someone to not looking at
แล้วคาจิโร่เล่นอะไรอ่ะ สเปเตอร์เฮ้ยระวังโอดิน
จงระวัง
โอดินมันจอปัญหาเลยหุ้ยเชยมันมาเอแล้วสองตัว
จะโทษเอจะโทษเอจะโทษเอ
Yeah, I have until we can detect. They will be, they will be, they will A, they will A.
Cutting through. Anyone else?
Spike down A.
0-11
Shot, shot, shot.
Time to jump.
Lại. Ra đây, ra đây.
ไม่อยู่เอา แล้ว
Spike down inside, spike down inside.
เออเออเออ
Heaven A, Heaven A.
Shower shower.
Okay, just I waiting, waiting.
สกายอยู่ cover.
30 seconds left. One enemy remaining.
เออสกาย cover คาจิโร่เอา
Last player standing.
Nice, you got this, man.
Very good คาจิโร่
Not lucky. Yeah.
Last round in the half.
I need a drop. Time. Don't need equipment.
No, I don't have money.
Thanks.
ไม่ขาดละเจ็ด
I have extra money if anyone need.
ไม่ขาดละ เนี่ยน่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ0-11แล้วเนี่ย
เล่นไม่ขึ้นหรือเปล่า
น่าจะ
จะเป็นแบดเดียว
โอ้ยหมอ หมอเล่นโอเดนเลยเหรอหมอ หมอเล่นโอเดนเลยเหรอหมอ มาละ ไอ้แค่0-12นะน่า
สงสารจัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังจะตุ๋ยเลย
I've got your trail.
I'm back. I'm right here.
Spike planted.
Fake teleport. Cutting through. Fake teleport.
Last player standing.
No, my bad.
เอาไปอีกทีดิ ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
เอาไว้เจอกันทริปหน้า
Switching sides.
ครับ
Move in after I
ได้แล้วครับคุณผู้ชม
That's when they're weak.
อังอังอัง